สวัสดีกับ เพื่อนๆทุกคนนะฮะชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะ นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแฮกเกมทั้งหมดนะฮะ นี่ เกมออฟไลน์ออนไลน์ก็แฮกได้นะฮะ ก็แล้วแต่คุณจะแฮกเกมคุณก็ให้พิมพ์ชื่อเกมลงไปในตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เว็บนี้เอาไว้ โอเคนะฮะก็ พิมพ์เกมอะไรก็ได้ตามใจชอบนะฮะอย่างเช่นLINE Rangers ก็แฮกได้ สมัยไหร่แฮกไม่ได้สัตว์ งั้น บางเกมก็แฮกได้บางเกมก็แฮกไม่ได้นะฮะ เนี่ยนะ เดี๋ยวผมขอไปหาเกมที่ มันน่าหนุกๆแล้วมันแฮกได้อยู่ดิเกมเศรษฐีแฮกไม่ได้ 100% เกมอะไรดีเอาเกมที่ คนชอบเล่นอันดับสูงสุดนะฮะ ลายล่ะ ทำลาย ได้สูงสุดโปเกมอนโกล่ะ อ่ะดอกตัวอันดับ2เป็นเกมเฮียนี่ เอาหน้าหนุกว่ะ เอา หน้าหนุกว่ะ ไม่อยากเล่น เกมอะไรก็ได้นี่ เกมอะไรดีว่า อันนี้ก็แฮกไม่ได้นะ เอ็กช็อตก็แฮกไม่ได้นะฮะ เอาเกมอะไรดีเว้ย เกมนี้นะเคนดี้อะไรไม่รู้นี่แหละ นะ จะให้เกมนี้ก็แล้วกันCA เอ้ยไม่ใช่เอ๊ะเดี๋ยวลองดูก่อนฮะมันคือเกมอะไรแป๊บ นี่ไงฮะเกมแคนดี้นะ ก็2015 2016นี่ มันจะใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ แล้วคุณก็กดตรงนี้เข้าไปกดเข้าไปนะฮะ แล้วก็นี่ฮะเลื่อนมาข้างล่างฮะมันจะเขียนคำว่า ดาวน์โหลดฮะให้คุณกดดาวน์โหลดลงไป นะก็ มันก็เอา เนี่ยให้คุณกดตรงนี้เข้าไปนะฮะ ดาวน์โหลดตัวสีฟ้าๆเนี่ยแล้วกดอันนี้ฮะ โอเค กดเข้าไป เนี่ยแล้วคุณกดดาวน์โหลดฮะ ก็ จะมารีวิวเกมที่ผมแฮกมาโดยใช้ เว็บนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวมาดูเงินกัน มาดูเงินกัน นะฮะ ตัดตอนแป๊บนะฮะ ก็นี่ฮะ นี่ฮะ ดูเงินนะ ดูเงินนะ ดูเงิน ดูเงิน ดูเพชรนะ ใช้ได้จริงนะฮะ ก็ไม่งั้นเลเวล5กูจะโหดไหมนะดูดิ ดูอ่ะ ได้หมดเลย นี่อ่ะ เป็น90เพชรก็ได้ จะบอกว่ามันใช้งานได้จริงนะฮะ เนี่ย ผมซื้อให้ดูเลย เนี่ย ซื้อละ ซื้อให้ดูเลยอ่ะ เผื่อท่านผู้ชมไม่เชื่อนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกมพิกเซลกันนะฮะ ถ้าใครอยากได้ตัวให้เกมนี้ก็ นี่ฮะ โอเค วันนี้ผมก็ขอจะคลิปลงเพียงแค่นี้ครับ ก็ ไหนๆก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปฮะ และเป็นกำลังใจให้ผมทำ channel ต่อไปนะฮะ ขอบคุณครับ เย้ โอ้เย่
You and I.